ทางศาลจะพยายามให้ได้ศึกษาว่าเอ๊ะชนตายแล้วเราสามารถเรียกร้องตรงนี้เพิ่มได้ไหมวันนี้จะได้สัมผัสนะครับประมาณนั้น ตอนนี้ผมก็ขอมอบให้ทางผู้ประนอมนะครับและได้มีการร้องนะครับฟ้องเรียกค่าเสียหายประมาณ30 ล้านนะครับเมื่อกี้ก็ยังตกลงอะไรกันไม่ได้ก็เลยถือเป็นเวอร์ชั่น2เข้ามาขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
คดีความ
ค่ะขออนุญาตนะคะเอาน้องเอาแบบโน้นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะคะดิฉันอัชรากลิ่นสุคนนะคะได้รับมอบอำนาจนะคะมอบหมายจากศาลอาญาพระโขนงให้มาทำหน้าที่ผู้ประนีประนอมในคดีออ่าง 2813/2564 นะคะค่ะก็อยากจะเรียน <laughs> สอบถามว่าเป็นคดีที่ตรงกันใช่ไหมคะทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
213
ค่ะนะคะตรงกันนะคะค่ะค่ะในส่วนนี้นะคะวันนี้มีผู้เข้าร่วมไกล่เกลี่ยทั้งหมด4ท่านที่เห็นตรงนี้ขอความกรุณาช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันเป็นโจทก์นะคะดิฉันชื่อเจริญศรีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันทนายโจทก์นะคะนางสาวขนิษฐาฤทธิสารค่ะ
ค่ะ
ครับผมจำเลยครับชัยณรงค์ยงทวีคูณครับ
ครับผมทนายจำเลยครับเขติกรพนันแก้วครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะเรียนเบื้องต้นนะคะให้ทุกท่านได้รับทราบร่วมกันนะคะว่าในกระบวนการไกล่เกลี่ยนี้นะคะก็วันนี้เราทำปฏิบัติงานกันอยู่บนศาลนะคะดังนั้นนะคะในส่วนของความ การพูดคุยตกลงกันในที่นี้นะคะถ้าสมมติว่าตกลงกันไม่ได้ทุกอย่างจะเป็นความลับอยู่ที่นี่นะคะไม่สามารถนำไปอ้างอิงได้นะคะแล้วก็ในกรณีของการที่จะเปิดโอกาสให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะถ้าเชิญฝ่ายใดก็ฝ่ายนั้นท่านพูดนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็รับฟังนะคะและถ้าเกิดในกรณีที่ กรณีที่จำเป็นต้องมีการแยกคุยก็จะขออนุญาตแยกคุยกันเป็นแต่ละฝ่ายไปนะคะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของการประนีประนอมนั้นก็มุ่งหวังอย่างยิ่งนะคะที่เราจะให้การทำงานหรือว่าการปฏิบัติงานหรือว่าตกลงร่วมกันนะคะเป็นไปอย่างโดยสันตินะคะค่ะและเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอาญานะคะก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าก็จะมีบทลงโทษที่เข้มแข็งนะคะค่ะยังไงขอเรียนเชิญค่ะในส่วนนี้อันดับแรกขอเรียนเชิญทางผู้เสียหายก่อนนะคะที่จะให้ข้อเสนอหรือว่า ข้อมูลนะคะในการที่จะร่วมกันเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้ค่ะ
คราวที่แล้วอะค่ะ ที่ดิฉันขอไป30 ล้านอะแล้ว เขาไปคุยกันแล้วเขาก็โทรมาเขาก็ดีอะค่ะเขาก็โทรมาบอกดิฉันว่า เอา20 ล้านได้ไหมเพราะว่าเขาก็ต้องผ่อนแต่ดิฉันว่า ดิฉันขอมากกว่านั้นนะคะดิฉันว่า30ก็เขาดิฉันก็เห็นแล้วว่าเขาก็เป็นคน รับผิดชอบ ก็เชื่อได้แหละแต่ว่าดิฉันว่า20 ล้านดิฉันไม่รับอะค่ะมันต้องมากกว่านั้นค่ะ แล้วก็ดิฉันอย่าลืมนะคะคุณก็ไปบ้านดิฉันแล้วคุณก็เห็นแล้วว่าบ้านดิฉันมีใครบ้าง คุณก็ต้องเห็นใจอ่ะดิฉันไม่รับหรอกค่ะ20 ล้านถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ค่ะดิฉันว่าคุณต้องให้มากกว่านั้นเพราะดิฉันขอไป30
ครับ
ล้านค่ะ
อย่างนั้นผมขออย่างนี้ได้ไหมครับ20 ล้านแล้วก็ผมจะเพิ่มให้เป็น
ค่ะ
ค่า อุปการะเลี้ยงดู เรื่องการศึกษาของบุตรของผู้เสียชีวิตนะครับจนกว่าเขาจะบรรลุนิติภาวะครับ
ค่ะโอ้โหข้อเสนอเพิ่มขึ้น
ไม่ ได้หรอกค่ะเพราะว่าเขาเรียนแพทย์ค่ะพ่อเขาเป็นวิศวกรเขาเรียนแพทย์เขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็ยังมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
งั้นก็งั้นเอาถึงขอเป็นจบปริญญาตรีแล้วกันครับ
ให้เขาจบได้ไหมคะดิฉันขอให้เขาจบ
ค่ะจบ
อืม
ให้เขาจบแพทย์เลยนะคะ
ครับ
ให้เขาจบแพทย์เลยนะคะมันต้อง
ค่ะ
ครับ
มากกว่าปริญญาตรีนะคะ
อ๋อเรียนให้จบแพทย์เลยนะคะเดิมที่เราเคยมี
ค่ะ เขาจะได้มีอาชีพได้จะได้เลี้ยงดิฉันได้
ค่ะเท้าความกันนิดหนึ่งเดิมเราเคยมีการตกลงกันไว้ครั้งแรกนะคะวันนี้เรามาไกล่เกลี่ยกันครั้งที่2แล้วนะคะครั้งแรกนะคะท่านผู้เสียหายคุณเจริญศรีนะคะได้เสนอตัวเลขมา30ล้านกลมๆนะคะทางในส่วนของคุณชัยณรงค์เองก็บอกว่าถ้า30ล้านอาจจะสูงไปขอต่อรองเป็น20ล้านใช่ไหมคะ
ครับ
เขาไปบ้านดิฉันเขาไปขอ
แต่วันนี้ อ๋อค่ะดีจังเลยค่ะได้พบพูดคุยกันนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเพิ่มขึ้นว่า20ล้านแล้วบวกค่าอุปการะส่งเสียเลี้ยงดูนะคะบุตรของผู้วายชนนะคะจนจบปริญญาตรีหรือจบแพทย์
ให้จบแพทย์ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ปริญญาตรีนี่มันแป๊บเดียวนี่เขาเรียนแล้วเขาจะได้มีเงินดูแลดิฉันได้ค่ะคุณแต่คุณก็ต้องเห็นใจดิฉันนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วทางคุณชัยณรงค์ว่าไงคะ
ครับก็ครับดูแลรับผิดชอบจนจบแพทย์นะครับ
ยืนยันว่าจะ
แล้วคุณจะ จ่ายดิฉันเมื่อไหร่คะดิฉันไม่มีเงินเลยนะคะตอนนี้
ครับอันนี้20 ล้านมันก็สูงอะนะครับผม
ไม่ดิฉันไม่เอา
ค่ะ
จะจ่ายทีเดียวคงไม่ไหวนะครับ
25 ล้านดิฉันไม่ได้เอา20 ล้านดิฉันเอา25 ล้าน
ขอเป็น25ล้านแล้วก็ให้เลี้ยงส่งเสีย
ใช่แล้วก็ให้ส่งเสียลูกชายดิฉันให้หลานชายดิฉันจนจบแพทย์
ตัวเลขเขย่งกันอยู่5 แล้วค่ะ
เออ ครับครับเรียนจบถึงแพทย์ผมก็คิดว่าคงไม่น่าถึงนะครับ5 ล้านนะครับก็สัก2 ล้านได้ไหมครับ
แล้ว
เป็น22 ล้าน
ค่ะต่อรองลงมาหน่อยค่ะจาก25เหลือ22ลองปรึกษา ทางนี้ค่ะ
ปรึกษาใช้เวลาสั้นๆนะครับใช้เวลาสั้นๆที่จะ
ปรึกษาเลยค่ะ
บอก 23 ล้านพอดิฉันไม่เอาแล้วนะ
ปรึกษานาน
พี่ก็คน
อ่ะ
คนเดียว
อ่านเลข
หมอเรียนจบมา
ใช่ไหม
หมอเรียนมา
สรุปได้เลขที่ออกไหมคะ
5 ล้าน
เกิน5 ล้าน
เพราะว่า
อ่ะเริ่มแบ่งสองฝ่ายแล้ว
เพราะว่า
ต้องแบ่งค่ะ
เรียนแพทย์อะเรียนแพทย์มันเกิน5 ล้านค่ะท่าน
อ๋อ
เรียนแพทย์มันเกิน5 ล้านเพราะมันมี
แพทย์มหาลัยรัฐบาลครับไม่ถึงครับ
ไม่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 
ค่ะใจเย็นค่ะ
ไม่ มันต้องมีค่าอะไรก็ไม่รู้อะเครื่องไม้เครื่องมืออย่าง
ใช่
อ๋ออุปกรณ์ใช่ไหมคะค่าแลบค่าอะไร
เงี้ยค่ะมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้จริงๆค่ะดิฉันทราบหลานชายบอกค่ะ
สรุปแล้ว22ไม่ได้ยังยืนยันอยู่ที่ 25นะคะ
ไม่ได้ขอ 25
ยืนยันที่ 25ล้าน
เรียนคุณชัยณรงค์ขยับอีกนิดได้ไหมคะ
โอ้25นี่ต้องดูแลคุณแม่ด้วยแล้วมั้งครับ
ก็เดี๋ยวลูกชายฉันหลานชายฉันจบเขาก็มาดูแลฉันเองอ่ะเธอ
ครับงั้นเดี๋ยวผมรับดูแลคุณแม่ด้วยแล้วกันครับ5 ล้าน
เป็นไงคะ
ไม่เอาไม่เอาฉันเอา25 ล้านพอจบแค่นั้นน่ะฉันกำลังอารมณ์ดีนะเธอ
ก็ยัง
25 ล้านแล้วส่งหลานฉันให้จบ
23แล้วกันครับ 23
นิดนึงนิดนึงนิด
คุณก็มีเงิน
23
นึงนิดนึง
คุณก็มี
23 ครับ
ค่ะนิดนึง
เงิน
ลดหน่อยลดหน่อยครับ
คุณก็มีเงิน
ลดหน่อยลดหน่อย
นะครับ
คุณก็มีเงิน
นิดนึง
คุณน่ะแข็งแรงทำมาหากินได้
มีเงินผมก็ต้องผ่อนไงผมไม่ได้มีก้อนเดียวครับ
ก็เออคุณก็ผ่อนดิฉันมาดิฉันก็วางไว้25 ล้านแล้วก็คอยคุยกัน
อ่ะ ถ้าเราจบได้ที่ตัวเลขแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องของการผ่อนดีไหมคะเอาตัวเลข23ไหมคะเดี๋ยว
โอ้ ไม่เอาดิฉันจะเอา25ดิฉันคิดมาแล้วจากบ้าน
23 แล้วครับ เอางั้นกัน25เลยผมขอผ่อน20
อืม
ปีครับ
เอาละครับก็เวลาเรากระชับกันนิดนึงนะครับจากที่เราได้เห็นตรงนี้ก็จะมีผู้ประนอมนั่งตรงกลางข้างขวามือเรานี่ก็คือฝ่ายโจทก์นะครับแล้วก็ฝ่ายนี้ก็คือจำเลยนะครับก็ปกติก็จะมีทนายเพราะเชื่อเหลือเกินบางครั้งนะครับทั้งโจทก์และจำเลยไม่มีความรู้ในข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ในฐานะของการผู้ประนอมเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถที่จะอธิบายนะครับการจะชี้นำนี่ไม่ได้เลยผิดจะเขาเรียกจริยธรรมของผู้ประนอมนะครับต้องวางตัวเป็นกลาง
ครับ
ในตอนนี้เขากำลังพูดคุยกันเรื่องยอดเงิน ยอดเงินตัวนี้เกิดจากที่ว่าชนเสียชีวิตทางจำเลยเขาก็มาฟ้องเกี่ยวเรื่องที่ผมนำเรียนว่าอาญาก็ส่วนอาญานะครับแพ่งบวกเข้ามาก็ตัวนี้ถ้าได้รับการเยียวยาแล้วเราจะทำบันทึกนะครับเขาเรียกบันทึกยอมอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีศาลเมื่อสักครู่ศาลก็จะท่านเป็นคำสั่ง นะครับการผ่อนชำระอะไรนั้นเป็นกติการายละเอียดปลีกย่อยของสัญญายอมเขาเรียกสัญญายอมนะครับบางคนกันเหนียวก็ให้ศาลประทับหรือว่าออกเป็นคำสั่ง